มาบัดนี้ญาติโยมชาวพุทธเอ๋ยสุดเอื้อนเอ่ยเฉลยออกมาได้ท่านพ่อเขียนด่วนลาแสนอาลัยท่านพ่อเขียนจากไป นิรันดร์กาลเหลือแต่เพียงความดีที่ท่านสร้าง เอ๋ย เหลือแต่เพียงความดีที่ท่านสร้างมีตัวอย่างให้เห็น ทุกสถานทั้งโรงเรียนโรงธรรม โรงพยาบาลท่านพ่อเขียนสร้างสรรค์ คุณความดีขอญาติโยมทั้งหลายชาวไทยพุทธ จงถือศีลบริสุทธิ์ ทุกถิ่นที่ จงรวมใจกรรมฐาน บารมี อุทิศบุญกุศลนี้ เพื่อเป็นทานให้พ่อเขียนจงสู่ ชั้นสูงสุด เออ